ระวังด้วยนะ คนเกิดทั้งเจ็ดวัน เตือนอายุช่วงนี้ เคราะหฺซ้ำกรรมซัด เสี่ยงถึงชีวิต ฟังให้ดี พร้อมวิธีแก้ไข ชีวิตท่านจะราบรื่น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ทุกท่านทราบกันหรือไม่ว่าเบญจเพสนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว จากที่จะเกิดขึ้นในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี กลับเปลี่ยนมาเป็นช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี และสามารถเกิดซ้ำได้ทุกสิบปีเลยนะครับ วันนี้กระผมจึงได้แนะนำวิธีแก้ดวงตามวันเกิด ที่จะเปลี่ยนจากดวงตกให้กลับมาดีอีกครั้ง สำหรับช่วงวัยเบญจเพสนั้นมีจริง และก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อในเรื่องนี้ ทั้งคนไทยและคนจีน แต่ว่าในขณะนี้วัยเบญจเพสได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่ช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่เป็นช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี และจะเกิดซ้ำอีกในช่วง สิบ ปี หลังจากอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ซึ่งนั่นก็คือช่วงอายุ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด และ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ปกติแล้ว คนทั่วไปจะเข้าใจว่าอายุ ยี่สิบห้า ปีนั้น ต้องทำบุญแก้เบญจเพส แต่ว่าจริงๆแล้ว เบญจเพสนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่มักจะทำบุญแก้เบญจเพสในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี เลยทำให้ดวงดีกันหมด แต่พอ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี ก็เกิดดวงตก เกิดอุบัติเหตุ ชีวิตก็เริ่มมีปัญหา อย่างไรก็ตาม เรื่องดังกล่าวนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลด้วย แต่ก็จะขอบอกว่า อย่าประมาทดีที่สุด ถามว่าเบญจเพสนั้นคืออะไร และน่ากลัวแค่ไหน คำว่าเบญจเพสนั้น ประกอบไปด้วยคำว่า เบญจ ที่แปลว่าห้า และคำว่าเพศ ที่แปลว่ายี่สิบ โดยมีความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณแล้วว่า ช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีนั้น จะเป็นปีที่ยมบาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยดูสิ่งที่เราได้ทำไว้ ประกอบกับหากเป็นช่วงที่ดวงตก หรือดวงอ่อนด้วยแล้ว ก็จะยิ่งทำให้มีเคราะห์หนัก เนื่องจากเจ้ากรรมนายเวร สามารถตามหาเราเจอ และจะยิ่งส่งผลร้ายมาให้ด้วย ในด้านมุมมองของโหราศาสตร์สมัยใหม่นั้น ก็ได้มีการวิเคราะห์ว่า เบญจเพสนั้นเป็นแบบอนุกรม คืออายุย่าง สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า และ หกสิบเอ็ด โดยบวก สิบสอง ไปเรื่อยๆ ซึ่งมีที่มาจากความเชื่อเรื่องธาตุประจำตัว ตอนที่ถือกำเนิด และดวงดาวต่างๆที่ส่งผล และมีอิทธิพลกับชีวิตของเรา ที่จะคอยส่งธาตุลงมาประจุให้เต็มกำลัง ตามตำแหน่งที่ดวงเดิมระบุ โดยกว่าจะครบบริบูรณ์นั้น จะต้องใช้เวลาถึง หกสิบ ปี แต่ระหว่างที่ธาตุยังไม่เต็มกำลังนั้น เราจะได้รับกำลังจากพระแม่ธรณี คราวนี้เรามาดูวิธีการแก้ดวงเบญจเพสตามวันเกิดกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์ วันพุธ และวันเสาร์ ซึ่งทั้งสามวันนี้จะโดนใส่ร้าย คนที่ทำงานอาจเจอการกลั่นแกล้ง จนต้องมีการโยกย้าย การงานจะตกระกำลำบาก การเงินติดขัด พลัดพรากจากคนรักไปอยู่แดนไกล ควรเลือกท้องนา และห้วยที่ไหลไม่แรง การปล่อยปลาไหล จะเสริมดวงเรื่องการเงินติดขัด โยกย้ายการงาน การงานที่ไม่ราบรื่น มีเพื่อนร่วมงานคอยกลั่นแกล้ง สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ มีเกณฑ์เจอเรื่องร้าย เดือดร้อนใจจากเพศตรงข้าม ระวังเรื่องกิเลสราคะ การปล่อยปลาสวาย จะช่วยเสริมบารมี สำหรับผู้ที่ขอโชคลาภ ควรเลือกแหล่งน้ำที่มีระดับความลึก และกระแสน้ำไม่แรง อย่างคลองน้ำลึก มิเช่นนั้น แทนที่จะได้บุญ กลับต้องได้บาป และให้ท่านหาเวลาไปปลูกต้นรักในวัด เสริมดวงเรื่องความรักได้อีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ถือว่าวันนี้เป็นวันแรง เพราะใครที่วัยครบเบญจเพส โบราณเชื่อว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องเหตุร้ายถึงขั้นมีเลือดออก คนเฒ่าคนแก่ว่า ควรนั่งสมาธิในวันพระ ควรเลือกปล่อยเต่า จะสะเดาะเคราะห์อายุยืน และอย่าลืมเลือกแหล่งน้ำที่มีน้ำนิ่ง ดินแฉะแฉะ อย่างนองน้ำ การปล่อยเต่าในกระแสน้ำแรง จะทำให้เต่าตาย เพราะเต่าจะดำเนินชีวิต และหากินในน้ำนิ่ง สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสและวันศุกร์ จะเจอทั้งเรื่องดีและร้าย การประสบอุบัติเหตุ และมรสุมชีวิต ใครที่เจอปัญหา ควรเลือกทำบุญโดยการปล่อยปลาหมอ เคราะห์ร้ายก็จะบรรเทาเบาบางลง และอย่าลืมว่า คนที่เข้าสู่วัยเบญจเพสนั้น การปล่อยสัตว์ใด ควรปล่อยจำนวนสัตว์ที่ว่าตามเลขคู่ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีแก้เคล็ดในวัยเบญจเพสเบื้องต้นต่อเลยนะครับ หนึ่ง ทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวง เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวง ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ สอง ไหว้ขอพรพระพรหมช่วยให้สำเร็จเรื่องการงานเหมาะมากสำหรับคนที่ตกงานนะครับ สาม บริจาคเลือดทุก สามถึงหก เดือนเป็นการแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุได้นะครับ สี่ บริจาคโลงศพจะช่วยให้เรื่องร้ายๆที่เจอเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาได้ ห้า บริจาคให้โรงพยาบาลหรือมูลนิธิเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมเรื่องสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นและ หก ให้มันสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำเพื่อเสริมความมีสติอยู่กับตัวเสมอ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคู่มือรับมืออาถรรพ์เบญจเพสพร้อมวิธีแก้เคล็ดให้ชีวิตดำเนินอย่างราบรื่นที่กระผมได้นำมาฝากกันจริงๆแล้ววัยเบญจเพสนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย เพียงแค่ใช้ชีวิตตั้งอยู่บนสติและความไม่ประมาท เรื่องร้ายๆที่จะมาพร้อมกับวัยเบญจเพสนั้นก็จะมีทางออกและไม่ได้รุนแรงอย่างที่กังวลใจไป แต่ถ้าใครรู้สึกกลัวหรือไม่สบายใจกับวัยเบญจเพสก็สามารถแก้เคล็ดด้วยวิธีแก้เคล็ดวัยเบญจเพสที่กระผมได้นำมาฝากเชื่อว่าจะสามารถช่วยเปลี่ยนจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้เปลี่ยนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้เช่นกันลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ